อากาศหนาวมักจะมาพร้อมกับภัยแล้งนะคะ เราไปติดตามสถานการณ์ภัยแล้งที่อีสานตอนบนกันค่ะ
ลงพื้นที่กับ
ขออภัยค่ะอีสานตอนล่างพี่แอม
ลงพื้นที่กับคุณพิเชยพลแพ้วพลสงฆ์ค่ะ
ขอบคุณครับ หลายพื้นที่ในภาคอีสานตอนล่างยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งที่ขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องทำให้ผลผลิตของเกษตรกรรวมทั้งอาชีพอื่นๆได้รับผลกระทบไปตามๆกันครับ เริ่มที่ปริมาณน้ำในลำน้ำชีบ้านแดงหม้อตำบลแดงหม้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีลดระดับลงจนเห็นพื้นทรายโผล่พ้นน้ำทำให้เรือหาปลาไม่สามารถออกจับปลาได้ตามปกติและเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของทุกปีแม่น้ำชีจะมีระดับสูงกว่านี้มากแต่ปีนี้ทางเขื่อนธาตุน้อยซึ่งตั้งอยู่ด้านเหนือของแม่น้ำต้องปิดประตูระบายน้ำ7บานจาก8บานเพื่อเก็บกักน้ำไว้ให้พื้นที่ด้านเหนือมีน้ำใช้ตลอดฤดูแล้ง จึงทำให้เกษตรกรที่หาปลาจำหน่ายมีรายได้ลดลงเนื่องจากไม่สามารถออกเรือหาปลาได้ ส่วนสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมายังคงขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องล่าสุดพบว่าปริมาณน้ำภายในคลองน้ำบ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงมีปริมาณน้ำแห้งขอดจนหมดเกษตรกรในพื้นที่เริ่มขาดแคลนแหล่งน้ำสำหรับใช้ในการอุปโภคบริโภคและใช้ในการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวส่งผลทำให้พืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้เพื่อรับประทานและบางส่วนไว้สำหรับนำไปจำหน่ายเริ่มเหี่ยวเฉาแห้งตายได้รับความเสียหายหลังไม่มีน้ำมาใช้รดพืชผักดังกล่าว ด้านเกษตรกรชาวนาในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเริ่มตัดสินใจไถแปลงนาข้าวที่ได้เก็บเกี่ยวแล้วเพื่อทำการปลูกมันสำปะหลังแทนการปลูกข้าวนาปรังเนื่องจากในปีนี้ทางเขื่อนหลักทั้งสองเขื่อนต้นน้ำของอำเภอคอนบุรีประกอบด้วยเขื่อนลำมูลบนและเขื่อนลำแชะมีปริมาณน้ำต้นทุนต่ำกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ซึ่งทางเขื่อนจะงดทำการส่งน้ำเพื่อการเกษตรในช่วงฤดูแล้งเพื่อสงวนน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศต่อไปครับ พิชยพล แพทย์ประสงค์รายงานจากศูนย์ข่าวภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมาช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณค่ะ ปิดท้ายกันที่ภาคใต้นะคะจะยอด